นะ การประชุมผู้ถือหุ้นครั้งที่ 20 ในวันนี้นะครับ มีผู้ถือหุ้น มาด้วยตัวเอง 21 ราย แล้วก็รับมอบฉันทะ 27 รายนะครับ ผู้ถือหุ้นที่มาด้วยตัวเองเนี่ยถือหุ้นประมาณสัก 32 ล้านหุ้น แล้วก็รับมอบฉันทะ 18 ล้านหุ้น รวมเป็นทั้งหมด 51 ล้านหุ้น หรือร้อยละ 58.58 ของหุ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้น จึงถือว่าครบเป็นองค์ประชุมตามข้อบังคับของบริษัท ซึ่งกำหนดให้มีผู้มาถือหุ้น มาประชุมไม่น้อยกว่าร้อยละ ไม่น้อยกว่า 25 คน และต้องมีหุ้นนับรวมกันไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายทั้งหมด ซึ่งถ้าเผื่อว่าดูตามตัวเลขแล้วบัดนี้ครบองค์ประชุมแล้วครับ ท่านประธานครับ
ครับ เมื่อครบองค์ประชุมแล้วครับผมขอเปิดประชุมนะครับ สวัสดีครับผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับผมก็กี้ขอบคุณผมคณะกรรมการ และพนักงานของบริษัท ขอบคุณที่ท่านมาร่วมประชุมในวันนี้นะครับ ก็เราจะเริ่ม ประชุม ครั้งนี้นะครับก็ขอเชิญ ดร.ทรงวุฒิกรรมการต่อนะครับ
กรรมการที่เข้าร่วมประชุมวันนี้มีทั้งหมด 6 ท่านนะครับ จริงๆเราก็มีกรรมการอยู่แค่นี้แหละครับ 6 ท่านนะครับ ก็มาประชุมครบก็คือท่านแรกท่านพงศักดิ์อังสุพันธ์นะครับ ท่านเป็นรองประธานกรรมการและเป็นประธานกรรมการตรวจสอบกรรมการอิสระนะครับ ท่านที่สองท่านธาดาพฤกษ์พิพาดาครับ ท่านเป็นกรรมการตรวจสอบและกรรมการอิสระ ท่านที่สาม ท่านสุรชัยชมพูไพศาล กรรมการตรวจสอบและกรรมการอิสระนะครับ ท่านที่สี่คุณพันธิราฉัตรจุฑามาศ กรรมการบริหารและเจ้าหน้าที่บริหาร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับ ท่านที่ห้า คุณอนัญญาฉัตรจุฑามาศกรรมการบริหารครับ และสุดท้ายผมดร.ทรงวุฒิไกรภัทรพงศ์ประธานกรรมการบริหารครับ นอกจากนี้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมแล้วก็ผู้ที่มาบันทึกการประชุมแล้วก็มา ดูแลความเรียบร้อยในการประชุมนะครับ ผู้บริหารที่เข้าร่วมประชุมมี คุณชมชดาประธานเจ้าหน้าที่การเงินครับ ผู้สอบบัญชีของบริษัทแห่งบริษัทสำนักงานบัณฑิตเสวีจำกัดที่เข้ามาช่วยดูแลการประชุมให้ถูกต้องเรียบร้อย มา2ท่านนะครับ คือ ท่านแรกนางสาววันเพ็ญอุ่นเรือนนะครับผู้สอบบัญชี ท่านที่สอง คุณ อัมพวาวิวัฒน์สัตยาครับ ส่วนผู้ตรวจสอบภายในแห่งบริษัท PSM Advisor Business ที่เข้ามาช่วยดูแลการประชุมให้ถูกต้องเรียบร้อยได้แก่นายณัฐพลพันพีระวงศ์ผู้ตรวจสอบภายในครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี รวมทั้งเพื่อเป็นการดำรงไว้ซึ่งระบบการ บริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพโปร่งใสและตรวจสอบได้ บริษัทได้ดำเนินการส่งหนังสือเชิญประชุม รวมทั้งแจ้งข้อมูลดังกล่าวผ่านระบบข่าวของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็ได้เผยแพร่เอกสารการประชุม เชิญประชุมผู้ถือหุ้นบนเว็บไซต์ของบริษัทเรียบร้อยแล้วครับท่านครับ
ผมก็ขอเริ่ม ประชุมสามัญประจำปีผู้ถือหุ้น ครั้งที่ 20 ของบริษัท และขอให้ประธานกรรมการกรุณาชี้แจง ระเบียบและวิธีการประชุมให้ท่านผู้ถือรับทราบด้วยนะครับ
เพื่อให้การประชุมดำเนินไปอย่างเรียบร้อยและถูกต้องตามเกณฑ์ การประชุมจะดำเนินการ เรียงลำดับตามวาระการประชุมที่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ประเด็นถัดมาคือเรื่องการนับคะแนนเสียงเพื่อพิจารณาในเรื่องสำคัญต่างๆนั้น จะใช้วิธีนับคะแนนเสียงตามจำนวนหุ้นที่ถือหมายถึง1หุ้นต่อ1เสียง นะครับโดยการลงมติเนี่ยนะครับมี ความแตกต่างกันไปดังนี้คือ วาระที่1วาระที่3วาระที่4วาระที่6วาระที่7วาระที่8วาระที่9และวาระที่11ต้องผ่านมติที่ประชุมด้วยคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นที่มาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน ส่วนวาระที่2เป็นวาระเพื่อทราบไม่มีการลงมติ วาระที่5ต้องผ่านมติที่ประชุมด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า3ใน4ของ คะแนนเสียงทั้งหมดหรือของผู้ ถือหุ้นที่มาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนส่วนวาระที่11ต้องผ่านมติที่ประชุมด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า2ใน3ของจำนวนเสียงทั้งหมด ของผู้ถือหุ้นที่มาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียง ผู้ถือหุ้น ที่มีส่วนได้เสีย ในเรื่องใดๆนะครับ ต้อง ตามข้อบังคับเขียนไว้ว่าห้ามไม่ให้ออกเสียงลงคะแนนในเรื่องนั้นๆนะครับนอกจากการ ออกเสียง ลงคะแนนเลือกตั้งกรรมการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปถึงวาระนั้นอาจจะ ท่านอาจจะไม่ต้องลงคะแนนเสียงนะครับ ในการออกเสียงเพื่อลงคะแนนในวาระที่1 3 6 ถึง 9 6 8 10และวาระที่11เฉพาะผู้ที่ถือหุ้นที่มาด้วยตัวเองและผู้รับมอบฉันทะจากผู้ถือหุ้นให้เข้าประชุมแทนโดยใช้วิจารณญาณของผู้รับมอบฉันทะ ในการลงคะแนนเสียงนะครับจะได้รับแจกบัตรลงคะแนนที่ท่านเห็นนะครับ ทีนี้ หากผู้ถือหุ้นที่มาด้วยตนเองหรือผู้รับมอบฉันทะพิจารณา ลงคะแนนด้วยตนเองเนี่ย มีความไม่เห็นด้วยในเรื่องใด หรืองดออกเสียง ในเรื่องใดๆนะครับขอให้ท่านยกมือขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปรับบัตรลงคะแนน บัตรลงคะแนนนั้นนะ รบกวนท่านกรอกข้อความโดยสมบูรณ์พร้อมลงลายมือชื่อในบัตรลงคะแนนและเจ้าหน้าที่จะนำมาคิดคำนวณคะแนนเสียง แต่ถ้าเผื่อว่าในกรณีที่ท่านเห็นด้วยท่านไม่ต้องยกมือหรือไม่ต้องกรอกข้อความใดๆนะครับเราใช้วิธีลบกันและมันจะเกิดความรวดเร็ว ในวาระที่7เป็นวาระการเลือกตั้งกรรมการ และวาระที่9นะครับเจ้าหน้าที่จะไปรับบัตรลงคะแนนจากผู้ถือหุ้นทุกท่าน ทั้งที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงนะครับคือในวาระที่7กับวาระที่9นี้จะขอรบกวนทุกท่าน ลงคะแนนเสียงนะครับ ในการรวมผลคะแนนบริษัทจะนำคะแนนเสียงที่ไม่เห็นด้วยงดออกเสียงหักออกจากคะแนนเสียงทั้งหมดของผู้ถือหุ้นที่มาประชุมหรือของผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงตามแต่กรณีและส่วนที่เหลือก็จะเป็น ส่วนที่เป็นคะแนนเสียงที่เห็นด้วย นะครับ ผู้ถือหุ้นท่านใดประสงค์จะซักถามหรือต้องการให้กรรมการหรือฝ่ายจัดการชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็นข้อใด ขอให้ท่านยกมือขึ้นแจ้งชื่อและซักถามเมื่อจบการนำเสนอในแต่ละวาระหรือเมื่อพิจารณาครบทุกวาระแล้วเราไปถามรวมกันในตอนหลัง อาจจะ ตอบได้ ร้อยเรียงเข้าด้วยกันทำให้เข้าใจดีขึ้น วิธีการประชุมก็จะดำเนินการแบบนี้ครับท่านครับ
ครับ ผมขอเริ่ม วาระที่1นะครับ รับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 19 เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2559 ซึ่งบริษัทก็ได้จัด จัดส่งสำเนารายงานการประชุมดังกล่าว ให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและกระทรวงพาณิชย์ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด พร้อมทั้งได้เผยแพร่ ผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัทไปแล้วนะครับ ซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วก็เห็นว่า รายงานการประชุมครั้งนี้นะครับ มีการ บันทึกไว้อย่างถูกต้องและครบถ้วน จึงเห็นสมควรเสนอที่ประชุมผู้ถือหุ้น รับรองรายงานการประชุมดังกล่าว จึงขอให้ที่ประชุมพิจารณานะครับท่านผู้ใดจะขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมหรือก็ให้ข้อเสนอแนะประการใดก็ขอ ยกมือขึ้นนะครับ
ในวาระนี้หากท่านใดไม่เห็นด้วย หรืองดออกเสียงช่วยกรุณา ยกมือขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหลังจะเดินมารับบัตรลงคะแนนเสียงจากท่าน รบกวนท่านกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ
ถ้าไม่มีนะครับก็ขอให้
ขอดูจำนวนนะครับ
คะแนนนะครับ
ผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดเนี่ยมี 48 คนนะครับ ถ้าเผื่อว่าเป็นจำนวนเสียงที่ลงมติคือ 1 หุ้นต่อกัน 1 เสียงก็คือ มีทั้งหมด 51,407,374 เสียงนะครับ มีผู้ที่เข้าร่วมประชุมและใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน แล้วก็เห็นด้วยกับวาระนี้ร้อยละ 100 นะครับ จึง พิจารณาแล้วว่าการประชุมครั้งนี้จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ลงคะแนนรับรองรายงานการประชุมดังกล่าวตามที่ กรรมการเสนอครับ
ผมขอไปวาระที่2นะครับ รับทราบผลการดำเนินงานของคณะกรรมการ และของบริษัทนะครับเกี่ยวกับผล ที่ดำเนินการในรอบปี 2559 ผมขอเชิญ